นี่นะคะเนาะ สิพาเขาปลาค่ะพี่น้อง ออกจากโคกนี้แล้วเขาก็ไปโคกใหม่ นะคะ ค่อนข้างท่านไปโคกไปเลยค่ะเขาไปว่าเก็บเห็ดเห็ดเพิ่มค่ะมือนี้เอ้ย ไปค่ะ เอาแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในโคกแล้วนะคะก็สิพาพ่อพี่น้องค่ะย่างหาเห็ดค่ะนี่สิเป็นบาขี้ดินทรายนะคะ ฝนเพิ่งตกมามื้อสองมื้อนะคะ เอาเอาแน่ ก็สิออกนะคะ แล้วสิพาย่างหากันเลยค่ะ หาต่อไปค่ะ ย่างนำก้นกันหลายๆไป ค่ะพี่น้องเราย่างเข้ามาในป่า ก็เห็นเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่ดอกเห็ด นี่จะเป็นเห็ดเผิ้งขม ตัดเอาขามันก่อน นี่ค่ะ อืม หากันไปต่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้มันยังเป็นกี่อยู่ เป็นดอกน้อยๆอยู่ นี่ มันทันได้ใหญ่ หาไปเรื่อยๆ สิล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหลังจากที่เราเข้ามาได้บ่ดนบ่นาน นี่ดอกเห็ดดอกเห็ดค่ะพี่น้อง ดอกเห็ด เห็ดเผิ้งข้าวค่ะ นี่อีกแล้วค่ะ เห็นบ่ นี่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  นี่ ออกมาซะโดยดี นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ สองแล้วเด้อ สองแล้ว นี่ค่ะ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  นี่ค่ะ สามได้อค่ะเด้อ สามแล้วเด้อ สี่ค่ะสี่ นี่ ดอกที่สี่ได้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เลิศๆค่ะ
นี่เด้อหาดอกเด้อโอ้ยอันนี้เห็ดนาแล <laughs> ห้าดอกนะคะสิว่าขี้ขี่บ่เอา เอาไก่ได้พ่อแก่งแล้วเด้อพี่น้อง นี่เด้อ ว่าบาป เอาเห็ดนาแล ใส่แม่วาดได้นะ
ดอกสวย
คุณน่ะ ได้แกงแล้วนะจ๊ะ นี่นะ
มันสิมีว่าห้องคนเอาก่อนห้องซื่อ
อืม
มันก็เลย
ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดการติดตามสำหรับหมอลำน๊อตนภาสตอรี่นะคะสำหรับมื้อนี้ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปเก็บเห็ดต่อเลยค่ะ